มาแล้วครับกับกาชาพรเดือนนี้กับเกม Summoner War Chronicles ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PERT's Lab นะครับ ก็อันนี้เป็นพรที่ผมเลือกมานะฮะ ก็คือวามืด อาร์คแสง แล้วก็ DK มืดนะครับ DK มืดนี่ผมโคตรประทับใจ ประทับใจจริง แบบตอนนี้เป็นตัวหลักในการเล่น PVP ฮะ ไม่ใช่ใน RTA นะฮะ PVP ฮะ คือน้องรี skill ได้โหดมากแล้วผมเล่นคีน่านะ คือเล่นเกมช้าหน่อย ใจเย็นๆ คุณเล่นดราก้อนไนท์มืดนะฮะ แล้วก็ไปกับพาราแสงกับอแสง คุณแม่งอมตะเว้ย แล้วตัวหลักคือคีน่า ถามว่า damage จากไหนไม่มีครับ ช่างมัน เล่นจนจบเวลา นี่ผมยังไม่ได้บิวตัวต่อนะ คือผมจะไปบิวให้มันเป็น rune ทำลาย เพิ่ง farm rune เสร็จจากกิจกรรม rune แต่ยังไม่ได้มีตัวแก้ off rune นะ แล้ววันนี้ patch ก็เยอะเหลือเกิน ก็เลยยังไม่ได้ทำมาต่อ จะมากดกาชาพรเดือนนี้นะฮะ หลังจากที่กดแสงมืดไปแล้วเราได้อาร์คแสงมาใช่ไหม แล้วเราก็จะมีตัวอะไรนะ มีเสือมืด แต่เสือมืดคงนอนคลังไปก่อน นอนคลังไปก่อน ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำนะ นอนคลังไปก่อนเฉยๆ แล้วก็สลัดแสงนะ ซึ่งก็ยังไม่ทำเหมือนกันครับ คืออาจจะทำแหละสลัดแสงเพราะเป็น assassin ส่วนเสือมืดก็น่าทำเพราะว่าเป็นเสืออีกตัวหนึ่งเนาะ คือเสือมันค่อนข้าง unique อะจะว่าเป็นแอสมันก็ไม่เชิงว่าแอสแต่มันเป็นเสือ เสือก็คือเสือ มันเสือมียิ่งหลายตัวแม่งยิ่งโหด เกมเนี้ย เอาไว้ตี guild war นะฮะ แล้วก็แอสก็คือแอสครับ ซึ่งแอสดีๆใน DAD ผมตอนนี้ก็คือมีคิมืดกับแพนด้ามืด วาไฟ เอ้ย ไม่ใช่วาไฟ เลเว่นไฟผมไม่ได้ทำอะ เลเว่นไฟผมเอาเวกเท่าไหร่เอง ไหนวะ เอา14แล้วเหรอ เออว่ะมันผมได้มาจากคลิปไหนวะ ผมลืม แต่ผมลืม ที่ผมลืมคือผมลืมทำ ผมลืมปั้น <laughs> โอเคปะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยไปปั้น แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ แอสเล่น2ตัวครับ ก็คือตอนนี้เรามี3ตัวใช่ไหมมีเลเว่นไฟ แล้วก็มีคิมืดกับแพนด้ามืดใช่ไหม ก็จะมี3ตัว ถ้าไปตีบ้าน guild war มันใช้3ตัวก็อาจจะไม่ค่อย work มันใช้2ตัว ใช้แค่2ตัวก็พอแล้ว ในการแบบตีบ้าน guild war พวกบ้านออเบียอะไรเงี้ย ก็จะตีบ้านออเบียได้2หลังแบบไม่ยากนะ ถ้ามีอีกตัวหนึ่ง <coughs> เป็นแอส4ตัว โอเค ก็เดี๋ยวจะมากาชาพรประจำเดือนนี้นะฮะ เดือนที่6 ตอนนี้ก็ปลายเดือนจะสิ้นเดือนอยู่แล้ว มี49ใบแล้วก็มีใบการันตีเหมือนเดิมนะจ๊ะ ยังไงก็ได้ ยังไงมันก็ได้แหละ แต่ว่าได้ตอนไหน ไม่รู้ ได้เลยไหมอุ้ยมาเร็วว่ะ ทำไมตอนกดสกอร์แสงมืดมึงไม่มาเร็วแบบนี้ก็ 4-5 ดาวเหมือนกัน เฮ้อแต่เราไม่ควรบ่นใช่ไหม มาเร็วก็คือมาเร็วครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ทำดีครับ คุณทำดี เอ้ย แมมมอสไฟ2ตัวติด โอ้ย ดูดิ มายั่งเร็ว แล้วคลิป เออ บอกเลยนะ ถ้า 4-5 ดาวมันออกดีแบบเนี้ย ใน scroll แสงมืดอ่ะ ผมมีอีก3ตัวเลยนะแสงมืดอ่ะ เออ เอาจริง ของจริง แต่มันไม่มีไง แต่มันไม่มีไง เฮ้ย เบสซิ่งเดือนนี้นะฮะ อารีจิตไปครับ กดไปครับ มา ถ้าดวงกำลังดีมันก็ต้องกดต่อ มาจริง มาดีแปลกๆ เฮ้ย นี่สกอร์5ดาวป่ะเนี่ย ไม่ใช่ อุ้ยนึกว่า3ตัวติด นี่ได้2ตัว3ตัว 2ตัว ตกใจ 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 หุ้ย ทำไมตอนสกอร์แสงมืดกูไม่ดวงดีแบบนี้อ่ะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย มีอีกไม่ใช่หรอ เอ๊ะ ผมว่าผมมีอีกนะ นี่ไง เก็บไว้ เออ ใครว่าไม่มี มี แน่ ซ่อนไว้เฉยๆ เดี๋ยว มัน 12 ว่ะ ว้าว โคตรเท่ ขออยู่ค้างนี้หน้านี้นานๆหน่อยหนึ่ง รับออร่าแสงสีทอง ตอนนี้ผมกำลังกางแขนครับทุกคน รับออร่าสีทองจากเทพเจ้า อากแสง โคตรเท่ โคตรเท่ อ้าว essence ทองไม่พอ essence ทองไม่พอก็ว่ามัน awake 12 วะ แปลกๆ มันแบบ เอ๊ะ แปลกๆ แล้วก็เรามีอันนี้ใช่ไหม ถึง 14 จริงเราควรพอ อีกตัวหนึ่งตัวอะไรนะ วามืดปะ วามืด 14 เหมือนกัน จริงวามืดผมค้าง 14 ได้นะ ไปต่อดีไหม ต่อไปก็ 15 ไปเลย เออ 15 ไปเลยแล้วจบๆไป เดี๋ยว ขอเช็ค เฮ้ย มันเร็วไป คือผมไม่คิดว่าจะดวงดีขนาดนี้ มันดีเกินไป คือ DK กดแน่นอน แต่ว่าวามืดเนี่ย ขอดูแป๊บว่า เอาไปกดตัวอื่นมาให้มันพอเล่นได้ก่อนไหม เพราะว่า 14 เนี่ยมันเล่นได้แล้ว สำหรับผมนะ ผมว่ามันเล่นได้แล้ว แต่ถ้ามีตัวอื่นน่าเล่นน่ะ ผมก็อยากจะกดไง นี่ไง เนี่ยนกแก้วอ่ะ แก้วแสงอ่ะ เอาไงดีวะ แก้วแสง2ตัว แก้วแสง2ตัวก็ได้ผมว่ามันยังได้เล่นนะ ถึงมันจะไม่ได้แบบเมตาเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ จะได้นั่งปั้นได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปกาชา ถ้าว่าอเวก14เราไปเล่นแล้วมันใช้ได้จริงแบบดีอ่ะผมค่อยมากดต่อ ผมชอบอะไรแบบสเต็ปนี้มากกว่า อ้าว สกอร์ผมไม่ใช่สกอร์5ดาวแล้วเหรอ <laughs> นะสกอร์ผมไม่ใช่สกอร์5ดาวเมื่อกี้ยังสกอร์5ดาวอยู่เลยคือกดออกโคตรรัว นี่มาแล้วมาแล้วต้องมาอีก เร็วๆนี้แหละมานั่นไงอุ้ยมาจริงมาจริง เฮ้ยวันนี้มัน ดวงฮะ เอาจริงไหม นี่คือเพิ่งได้ใบแรกไปหมายความว่าผมกดไปไม่ถึง35ใบ กับการได้5ดาว9 9 9ตัว9 9ตัวนะเว้ย9ตัวจริง ดีเคมืดขาดตัวหนึ่งใช่ไหม ดีเคมืดขาดตัวหนึ่งจะเอาเวกเต็ม ใช่ ส่วน อาร์ค อ๋อกดอีกทีก็จะเป็น โอ้มันก็จะเหลือเศษหนึ่ง ไม่เป็นไรเก็บเศษไว้เดี๋ยวพอรีเดือนมากดต่อได้นี่หว่า เดี๋ยวมันจะรีเดือนอยู่แล้วไง ได้ อ้าว เม็ด เขียวกูหมดอีกเหรอ ไม่หมด ไม่จริง แหม ดองอะสายดองมันก็อย่างเงี้ยแหละนะเมื่อของมันขาดมันก็มีขึ้นมือเสมอ ใช่ปะล่ะ เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอเครอบสุดท้ายฮะ เอารอบนี้ผมไม่รู้เราได้ไหม เหลือแค่16ใบเอง ไม่ค่อยอยากลุ้นเลยเอาไปเลยการันตี3ตัว ปาม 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 นะเดือนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะฮะกับการกาชาเดี๋ยวขอเก็บ ต้องเก็บสต็อกไว้ครับ ไม่งั้นใช้เพลิน คือบางทีพอมันมีในมือมันใช้เพลินจริง ไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะแต่ผมเป็นแต่สีแดงไม่มีเนาะสีแดงผมหมดแล้ว สีแดงผมหมดแล้วจริงๆ แล้วอะไรมันเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะฮะ ฮะ อุ้ยไม่ได้จะเก็บโอ้ย บางคนอาจจะบอกว่าพี่เก็บขยะอะไรเต็มคลังใช่ครับ ผมเนี่ย นักดอง ผมนี่นักดองตัวจริงดองบ้าอะไรบางอย่างนี่ลืมแล้วนะว่าจะใช้ทำอะไรเนี่ยปีมันผ่านมาปีอะ เป็นปีของจริงบางอย่างที่ดองมาปีนึงแล้วนะ จนวันนี้ลืมไปแล้วว่าทำอะไร แล้วก็เดี๋ยวผมมีกล่อง Essence น่ะจำได้ว่ามีกล่อง Essence น่ะกล่องใบไหนวะ อันนี้คืออะไรอ่ะไม่ใช่ อันไหนคือกล่อง Essence วะ แถวๆนี้ปะ ไม่ใช่ อันนี้ นี่ไง ใช้เท่าไหร่อ่ะ ใช้เท่าไหร่วะ นี่เดี๋ยวกดมาเกิน โอ้มันไหลปลื้ดเชียว โอ้ยพอแล้วนี่ นี่อเวก14แล้ว พอยันอเวก15เลย เดี๋ยวค่อยไปกดทีหลัง นะฮะโอ้ย อย่างที่ คือตอนเนี้ยมันปลดเวล100แล้วใช่ไหมแล้วผมก็ไปอัพลิงแสงแบบไม่ได้ดูตาม้าตาเรือบ้าอะไรเลยครับกดอัพไปเลย ดูดิ100แล้วก็คือ แม่งเปลืองมากพอผมกดอัพลิงแสงเสร็จผมไปอัพโพแสงมา ถ้าจะไม่ผิดผมอัพโพแสงต่อ เนี่ย94แล้วตอนที่อัพโพแสงก็ยังเสือกไม่รู้ตัวอีกแล้วว่าแบบ ของหมดอะ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะขาดขนาดนี้แต่ว่าโอเค ตอนนี้ happy ชีวิต อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนน้องสุดหล่อ ไอ้น้องสุดหล่อแน่ อันแน่ ของดี ดีดียังไงดูฮะ นี่ฮะผมใช้เป็นทีมกันบ้านเอ๊ะทำไมวุฒเปลี่ยนเอง อะไรวะเนี่ย ใช้วุฒแสงอย่างนี้ แล้วเนี่ยเวลาผมตีบ้านคนอื่นผมใช้แบบนี้ ประมาณนี้หรือวุฒแสงก็ได้ เนี่ยใช้ทีมนี้ตีบ้านโอ้สบายสบาย โอเคก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับกาชาเดือน6เราไว้ เจอกันในเดือน7นะครับเดือน7ยังอยู่กับเกม Summoner War เนาะแล้วก็จะมีเกม ZZ มาซึ่งผมไม่น่าพลาดแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ ถามว่าทำไมผมไม่เล่นวูว่าไม่ใช่ว่าไม่เล่นนะผมเล่นนะแต่ผมไม่ได้ทำคลิปลงเฉยๆ แล้วก็อาจจะทำคลิป review ลงแบบวูว่าสายฟรีอะไรเงี้ยเพราะผมไม่ได้เติมเลยวูว่า นะแล้วเดี๋ยวไป ฟังกันแล้วกันเพราะว่าผมก็เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในเกนชินมาระดับหนึ่ง Tower Fantasy ค่อนข้างประสบการณ์เยอะเลยแหละ ซึ่งก็เป็น Genshin Killer เกมหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มาเป็น Wuwa หรือ Wuthering Waves ที่ก็บอกว่าเป็น Genshin Killer นะปัจจุบันนี้ซึ่ง อยากรู้ป่ะล่ะว่าผมคิดยังไงไว้เจอกัน นะครับติดตามกันได้เลยบ๊ายบาย